สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ 23 เมษายน 2568 ค่ะ มื้อนี้แม่หมูก็ได้เดินทางมาอยู่ที่วัดปู่ทุ่งฝนค่ะ จะพาท่านผู้ชมมาติดตามรับชมแนวทาง ตัวเลขงวดวันที่ 2 พฤษภาคม 2568 ค่ะ งวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ เลขเด่นเลขปู่ถือว่าแม่นนะคะ ปู่ให้วิ่ง 8 นะคะ มา 85 นะคะคุณผู้ชม ปู่จับคู่ให้บ่ถูกนะคะ ปู่จับให้ 86 นะคะคุณผู้ชม บ่เข้านะคะ เอา มื้อนี้เราก็มาติดตามรับชมกันต่อเนาะคะว่า ปู่จะเดินทางให้ตัวใดนะคะ ปู่จะเน้นจะเด่นตัวใดนะคะ ปูคุณผู้ชม ปลาบ่อนอยู่ใต้สะพานพุ้น เป็นตะตัวใหญ่เนาะค่ะ ลุ่มน้ำสงคราม ติดอยู่ข้างวัดปู่เนาะค่ะคุณผู้ชม เอาค่ะคุณผู้ชมเข้าไปรับชมรับฟังนำกันค่ะ เพื่อได้โชคได้หมานนำกัน หรือว่าท่านใดมีเลขติดแม่นๆเนาะค่ะ เอามาใส่ของปู่ได้นะคะคุณผู้ชม
กราบนมัสการครับปู่
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
เจริญพร
นะครับท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมานะครับ เลขเด่นเลขวิ่งปู่ถือว่าแม่นเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ปู่เน้นให้เลย 8 นะครับ ปู่วงกลมให้ 8 นะครับ เน้นคักๆ 86 เนาะปู่เนาะ มาหาปู่โค้งสุดท้ายท่านผู้ชม มา 85 เลขติดปู่ 1 2 6 7 2 กับ 7 มานำกันท่านผู้ชม จับคู่ไม่เข้านะครับ โอ้ นี่ไหม ตัววงท่านผู้ชม ตัววง แต่ว่าเลขติดปู่นี่มานำกันดูเด้อพี่น้อง
มันออก 85 ล่างเนาะ
ครับ ออก 85 ล่างปู่
86
บนออก 27 บ่มีหา
มันเป็นอะไร สลับตัวหนึ่งไปตัวหนึ่ง สลับตัวหนึ่งมันก็ไป
ค่ะ
ลอยออกทั้งข้างเนาะ
เอาไหมปู่นะครับ หรือผู้ใดมีเลขติดแม่นๆ
เลขติดไม่ถึง
ผู้ใดมีเลขติดแม่นๆ จับมาใส่เลขวิ่งปู่นะปู่นะ ท่านผู้ชม
เอา
เอาไหมปู่
มักเลยกันเลือกเอาเนาะ
ครับผม แต่ว่าเลขวิ่งปู่แม่นเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ วงให้ตัวใดมาตัวนั้น เนี่ยวงให้เด่นที่ 8 นะครับ จับคู่ให้ 86 ออก 85
วันนี้ออกวันที่ 2
วันที่ 2 ครับผม
วันที่ 1 แรงงานหมดแรงงานเนาะ
ครับผม 2 พฤษภาปู่ อากาศร้อนท่านผู้ชม
โอ้ ร้อนดี
ร้อนคัก
คนหนึ่งเขาเสียบเป็นไข่แตกเลย คนหนึ่ง
ครับปู่
มักวะ
ตัวได้ละค่ะปู่
<laughs>
ถามหามักแล้ว
วิ่ง 3 3 กับ 6 ท่านผู้ชม เลขวิ่งเลขเด่น
มักชอบตัวใดก็เลือกเอาจับหา
ครับ
จับเอา มันหลายครูบาอาจารย์เนาะ
ครับผม
หลายครูหลายอาจารย์
เลขติด 15
ยังล่ะ ยังวะ โอ้
1589เหล็กติดปูจะบ่มาน้ำกันอีกบ่
สาม แบบนั้นละบอกก็ถือ ถ้าบอกถือก็ติดด้วยที่เนาะ
<laughs>
สาม
31 35 38 39 61 65 68 69เอาท่านผู้ชม
อย่างนี้มันอยู่ไหนนะ23เลยเนาะ
ครับ23เลยปู นะครับ ปูเด่น2หลักได้พี่น้องเด้อ3กับ6
ตามความมักความชอบเนาะ
ครับปู
ความมักส่วนตัว
3ปูวางวดเนี่ย35กับ39ถ้า6คือ61
โอเค
61 65เอา4คู่ท่านผู้ชม
ไว้ ตัวนั้นเนี่ยวันที่ไม่ออกตัวเดียวนี้ก็ฮู้จักนำนั่นดอก
ครับปู
บ่ฮู้จักเนาะ
นี่ครับ
มักไปมันโอ้ยเนาะตัวไหนเนาะมันก็ประจำเนาะ
โลโก้
โลโก้เนาะ
บ่หรอก
เป็นชุดบนล่างนะพี่น้องเด้อนะครับ
<laughs> เสียงนอกเสียงนกอะไรที่
กลับตัวด้วย ฝันดีป่ะปู
โอ้ย
ฝันไปงวดเนี่ย
ก็สิเอาหยังมาฝันแหล้วมันจะไปก็ไปบ่อาการก็บ่ค่อยดีเนาะ
<laughs> ปูติดงาน
ค่ะ
ปูติดงานวันฝัน หลังจากเสร็จงานบุญกับบ่ฝันบ่ปูเฮ็ดงานบุญแล้วบ่ฝันบ่หยังบ่ปู
เออฝันมันก็ฝันจังได๋ฝันจำบ่ได้ดอก
จำบ่ได้ติปู
จำได้ มันนี่ยังเมื่อยๆล้าๆเนาะ
ครับ
จ้ะ
แล้วงานน่ะก็บ่ได้อยู่ติดงานตลอดบ่ปู
ก็ไปนั่นก็ไปตามกิจตามกิจเจ้าของนั่นล่ะ
ตามกิจนิมนต์ท่านผู้ชม
นิมนต์ไปนั่นไปนี่
เอาแคปหน้าจอได้ท่านผู้ชมเด้อ นะครับปู่ทุ่งฝนนะครับ มาหาปู่คือเก่านะครับท่านผู้ชม
ถูกผิดก็บ่มันก็ธรรมดาเนาะ
นะครับ เลขเด่นเลขวิ่งนี่ถือว่าแม่นท่านผู้ชมเลขวิ่งนี่มาตลอดละเลขปูนี่นะครับมาตัววงมาตัวเน้นพร้อมนี่ งวดที่แล้วมา8เห็นไหมครับ
ถุย เออถุย <chuckles>
<laughs> มา8ปูวงให้ถ้า8คือ86ท่านผู้ชม นะครับจับคู่บ่เข้าเลขติดปู2กับ7มานำกัน งวดนี้เอาผู้ใดรอเลขวิ่งปูนะครับเลขเด่น3กับ6วงกลมเน้นให้ที่3นะครับเลขติด1589หรือผู้ใดมักเลขติดพี่น้องจับวนเอานี่ นะครับถ้าจับวนเอา27ท่านผู้ชมเลขติดปู นะครับจับเอานี่ก็ได้ผู้ใดมักเลขติดนะครับผม4ตัวนี่
มันก็เป็นได้มันก็มานำกันได้คือกันนั่นล่ะ
1มานำกันได้ มาดูดิละปูสังเกตเลขติดปูนี่
มาอยู่
มานำกันดู
บ่มาบ่มันบ่เข้าคู่เด็ดก็มา
ครับ
ติดมัน
นะครับถ้าบ่มักชุดที่ปูจับให้ได้อพี่น้องเด้อเอาเลขติดนี่จับวนเอา1589
บ่มักเลขนี่ก็เอาเลขวิ่งไปหาตัวแซวเนาะ
<laughs> หรือผู้ใดมีเลขติดจับมาใส่3กับ6นะครับหลัก3ปูจับให้31 35 38 39หลัก6 61 65 68 69นะครับหลัก3ปูวงกลมให้ที่35กับ39หลัก6 61กับ65ท่านผู้ชม4คู่นะครับเป็นแนวทางหยิบจับลอตเตอรี่ได้อพี่น้องเด้อถ้าหามักก็จังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ท่านผู้ชมถ้าบ่มักเบิ่งซื่อๆคือเบาเทาวานะครับถ้ามักถ้าถูกใจนะครับ
เบิ่งซื้อบ่ได้เงินเด้
<laughs> เพิ่นบ่มักได้ปูคันเพิ่นมักก็จังหาซื้อลอตเตอรี่ เอา
พิจารณาเอา
นะครับท่านผู้ชม เน้น4คู่เท่าละ นะครับ
เลือกเอาตัว มันก็จะซื้อบ่ทุกตัวตัว
นะครับ35 39นะครับหลัก3 61 65หลัก6ท่านผู้ชม นะครับหรือนะครับผู้ใดมีเลขติดแม่นๆจับมาใส่3กับ6ถ้าเลขวิ่งนี่ปูเน้นให้ที่3นะครับ
ตัวนี้เด้เด่นอยู่เด้เด่นมากหาตัวนี้เด้ เด่น3ตัวนี้เด่น3ตัวนี้เด้
เด่นขึ้นหนึ่งเด่น1เด่น3เด่น6นี่บ่ปู
เออ
ท่านผู้ชม
ตัวเด่นครับ แต่มันสิมาบ่มาบ่จัก
นะครับ บนล่างพี่น้อง
แต่ก็เลยดึงมาใส่เลขติด บางหนึ่งตัดเลข5ครับยังตัวออกอยู่เนาะ
ครับปู
โอ้ตัดถือตัวคักเนาะ
กลับตัวบ่ปูนะ
ฮะครับ
หรือตรงๆกลับตัวน้ำในได้อพี่น้องเด้อ
แต่ กลับด้วยตัวนั่นเห็นบ่
เห็นไหมครับกลับตัวด้วย
โลโก้เด้
ปูบอกบนล่างกลับตัวด้วย นะครับท่านผู้ชม
ศาลาก็อีกจักหน่อยพุ่นล่ะ
เดี๋ยว
ทองซอยมาก็บ่ได้ไปไสก็สิใกล้สิได้สร้างนั่นล่ะให้รอเพิ่นหว่านข้าวหว่านน้ำแล้วก่อนว่าซั่นดอก
ครับ อ๋อครับผม
จ้ะ
ทางสร้างเพิ่นว่าแล้วแล้วข้าวแล้วน้ำแล้ว
รอสร้างเพิ่น สร้างว่างมันบ่ปู
ก็สิได้นี่ล่ะสิได้มาก่อฉาบเรียบร้อยปูกระเบื้องเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยนะปู
สิพออีดอกคิดว่านะ เฮาเฮ็ดตามเฮามีเนาะที่ว่าตามงบประมาณเฮามีแล้วส่ำนี้เฮาก็เฮ็ดไปก็ได้อยู่ประมาณ
ครับผม ครับ
200,000 กว่า
ครับผม
280,000 นี่ล่ะ
ครับปู
หักเรียบร้อย ค่าใช้จ่ายเรียบร้อยก็เหลือ 170,000 180,000 นี่ล่ะ
พอดีได้เฮ็ดได้สร้างนะปูเนาะ
พอได้เฮาเอาทีละหน่อยปีนี้ได้ส่ำนี้ปีนี้ได้ส่ำนี้
ครับ
ปีต่อไปก็สิแล้วติ
ครับผม
ปีนี้ได้ส่ำนี้ปีหน้าก็สิเพิ่มอีก
ครับ
เฮาก็เอาไปทีละช็อตทีละช็อตเนาะ
เอานะครับท่านผู้ชมมาหาปูคือเก่าพี่น้อง นะครับเพราะว่าเลขเด่นเลขวิ่งปูถือว่าเดินดีนะครับเลขติดกับมาน้ำกัน นะครับท่านผู้ชมแคปหน้าจอเด้อนะครับ2พฤษภาคม2568นะครับเป็นแนวทางพี่น้องคือเบาทวาถ้าเฮามักถูกใจก็จังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ท่านผู้ชมนะครับบ่มักกะเบิ่งไว้ซื่อๆนะครับท่านผู้ชม เลขวิ่งครับ เด่น3รอง6นะครับเลขติด15 8 9ผู้ใดมักเลขติดนี่จับใส่กันเอาพี่น้อง4ตัว นะครับหลัก3 3 1 3 5 3 8 3 9นะครับหลัก6 6 1 6 5 6 8 6 9ปูวงกลมให้4คู่ครับเน้น4คู่นี่แหละหาลอตเตอรี่35 39 65 61นะครับท่านผู้ชมกับตัวน้ำเด้อพี่น้องเด้อนะครับแคปหน้าจอนะครับผม มาคักๆปูมาคู่ใดปูถ้าในใจถ้ามัก
มากว่า
ถ้าตัวมักปู
คุณ
35ที่ปู
ครับ
ปูมาคักๆคือ35เด้อท่านผู้ชมเด้อ เอานะครับหรือผู้ใดมีเลขติดแม่นๆนะครับจับมาใส่เลขเด่นเลขวิ่งปูได้อพี่น้องเด้อ นะครับแต่ปูมาคักๆคือ35ปูว่า
มักส่วนตัวเนาะ
นะครับ 31 31นี่ก็มาได้เด้อพี่น้องเด้อมาได้พี่น้อง
ไปได้ ไปได้แต่บ่ว่าดอกมันทางว่าไปได้ก็ดี
แต่เก่าบ่าวเฒ่าบ่ค่อยมักนี่พี่น้อง31แต่ว่ามันมาดีไหมพี่น้อง
<chuckles>
แต่ว่า13บ่ค่อยมาดอก31ก็มาได้38นี่ก็มักอยู่ที่ปู
บ่ได้กลับยากซ้ำเนาะ
อืม
31 เฮาซื้อบ่คิดนะซื้อ31บ่ต้องกลับนะ <chuckles>
ครับ แต่ว่า38นี่ก็มักที่ปูนี่หลัก3พี่น้องมัก38 39อยู่ นะครับ เอาแคปหน้าจอพี่น้องนะครับ หาลอตเตอรี่ไว้พี่น้องหาได้โชครางวัลใหญ่ นะครับ หรือผู้ใดมีเลขติดแม่นๆจับใส่3กับ6เพราะว่าเลขวิ่งปูนี่เดินดี
มาแน่ล่ะสองตัวนี้
สองตัวมาแน่ที่ปู
บ่ตัวหนึ่งก็ตัวหนึ่งเผลอๆมาทั้งคู่
ครับผม เอานะครับกราบขอบคุณขอบคุณปูท่านผู้ชม
ที่แน่ๆบ่หลุด
บอลลุดมาปู
บ่หลุดวิ่งบ่หลุดแท้ๆ
เลขวิ่งมาแน่นอน
ค่ะ
อีหลีเออสองตัวนี้มาแท้ๆแหละ
3 กับ6มาแน่นอนปูว่า
เผลอๆมาทั้งคู่
ครับผม เอานะครับขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องครับกราบขอบคุณขอบคุณปูนะพอกันคลิปหน้าสาธุครับปู
ให้โชคให้มาน้ำปูนะคะ
สาธุ สาธุครับผม
พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ สวัสดีค่ะ